มาร์ติน โอเดการ์ด กัปตันทีมอาร์เซนอลสารภาพว่าการบุกมาเยือนแมนซิตี้มีความหนักหนากว่าที่วางแผนกันเอาไว้อื้อซ่าและจำเป็นต้องยอมรับผลเสมอ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเกมรับของทีมปืนใหญ่ดีพอที่จะมีแต้มติดมือแม้จะไม่สามารถบุกมาจมเรือใบสีฟ้าได้ก็ตาม โอเดการ์ดเปิดปากเผยกับสื่อหลังเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามเอติฮัดสเตเดียมเมื่อวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคมว่าแม้ทีมปืนใหญ่จะเตรียมความพร้อมกันเป็นอย่างดีแล้วแต่ก็หนีไม่พ้นต้องเน้นเกมรับกันแบบหัวหมุนตลอดทั้งเกมเนื่องจากแชมป์เก่าบุกแหลกจนแทบไม่เปิดโอกาสให้ได้หายใจหายคอ แน่นอนว่าเราต้องการ3แต้มและเราทำอย่างดีที่สุดแล้วเพื่อคว้าชัยชนะแต่สุดท้ายเราไม่ดีพอดังนั้นเราจึงต้องยอมรับกับ1แต้มและก้าวเดินต่อไป ทุกทีมในโลกต้องการวิลเลียมซาลิบาคุณได้เห็นคุณภาพของเขาแล้วทั้งขณะมีบอลและไม่มีบอลดังนั้นผมจึงดีใจที่เขาฟิตในตอนนี้เขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในวันนี้ เราต้องตั้งรับอย่างหนักหนักกว่าที่เราวางแผนเอาไว้เราเล่นได้อย่างอันตรายในบางจังหวะตอนที่เราได้โต้กลับแต่มันยากที่จะครองบอลเอาไว้และสร้างเกมเมื่อคุณต้องตั้งรับเป็นเวลานานแข้งขาของคุณแทบก้าวไม่ออกในบางจังหวะเราได้บอลและบุกไปข้างหน้าได้เรามองดูมีความอันตรายและน่าจะชนะได้ในท้ายที่สุด แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ